เมียว เมียวเมียว สวัสดีครับผม PewRider วันนี้ในเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.6.201 นะครับ ในคลิปนี้เราจะมา ตามล่าหาฟาร์ม NPC กันนะครับ โอเค นี่คืออุปกรณ์ที่ผมต้องเตรียมไปด้วย Cobblestone ชุดหนึ่ง Table Crafting Table ประตูรั้ว แล้วก็ไม้ Enchant อันนี้ไม่เกี่ยว มีเตียง แล้วก็ มี Obsidian Flint and Steel Stone Pickaxe ดาบ แล้วก็ธนู โอเค เราจะไปหา หมู่บ้าน NPC กันในคลิปนี้ เป็นคลิปเล็กปล่อยฮะ คลิปในวันนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บ สมุด Enchant ก่อน ไม่จำเป็นต้องเอาไป มา เราไปทางไหนดี ก็ดูเลยครับ เราจำนี่ก่อน พิกัดบ้านตัวเองก่อน 131771 31771 โอเค แล้วก็ไปกัน ไปทางไหนดี ทางนี้ดีกว่า ทางนั้นจะเป็นป่า ทางนี้เป็นทะเล ทางนี้ดีกว่า เอ้ย อาหารเตรียมไปยัง อาหาร เดี๋ยวเตรียมอาหารไปด้วย โอเค เกือบลืมอาหารเลย เอาไปสัก นี่แล้วกัน 2-3 ชุด โอเค เริ่มเลย let's go เอ้า ใช่ปะเจอแล้วเหรอ เฮ้ย อยู่ใกล้บ้านเองเนี่ย โอเค โชคดีอะโอเค อยู่ข้างหน้าเห็นข้างหน้านะมะนะ เจอแล้วครับ เฮ้ย เร็วแฮะ ดีละดีละ คือพื้นที่ตรงนี้จะเป็นไบโอม ที่มีต้นไม้เนี่ยมักจะมีหมู่บ้าน NPC ครับ คือถ้าเราเจอก็มีโอกาสที่ว่าเราเจอหมู่บ้าน NPC ด้วยเลย ว้าว ดี เจอเร็วก็ดีอะ แล้วก็ปักท็อตกันดีกว่า เพราะว่า เราอยู่อีกนานครับ โอเค เจอเร็วแฮะรอบนี้ ดีละ ต่อไปก็ ขอปักท็อตหน่อย มี NPC หรือเปล่า ขอสำรวจว่ามี NPC หรือเปล่านะ มีบ้าง หมู่บ้านสวยนะ พอเป็น เฮ้ย มีอยู่ มีอยู่ โอเค เยี่ยม นี่แล้วก็ปักท็อตไปครับ กัน monster เกิด โอเค เฮ้ย มีแมว เมียว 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 โอเค มีฟาร์มแครอท ขอขุดแครอทหน่อยนะครับ โอเค ขอขุดหน่อยนะครับ เฮ้ย มีฟาร์มนี่ด้วย มีฟาร์มอะไรอ่ะ น่าเป็น นั่นปะ นี่น่าเป็นแตงโมวะ เดี๋ยวขอดูก่อน ใช่ ฟาร์มแตงโมจริงด้วย ใช่แตงโมปะ มีแล้ว ใช่ ฟาร์มแตงโม มีฟาร์มแตงโมด้วยแฮะ แต่ก็ขอหน่อยแล้วกัน เพราะขี้เกียจหา โอเค แล้วก็เจอเนาะ ก็ อยู่ใกล้นี้เองอะ โชคดี โชคดี ถือว่าโชคดีครับ แล้วก็แค่ปักท็อตไปเลย โอ้โห ซอมบี้น่าเยอะนะแถวเนี้ย ถ้ามัน เมื่อกี้เห็นอยู่เลย NPC นั่นไงเจอละ เฮ้ย มีห้องปรุงยาด้วย ขอละกัน ขอละกันนะ ขอนะครับ โอเค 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 อันนี้ บาเรียว ฝนตกด้วย มีระฆัง โอเค มีกี่ตัวกัน มีแค่ตัวเดียวเองเหรอ ยานา ไม่ดีมาก แค่ตัวเดียวอะ เอ้ย จะมืดแล้วเหรอหรือไง จริงจังปะเนี่ย นอน เอ้ย เดี๋ยว เรานอนด้วย เฮ้ย สองตัวนี่ไง กำลังนอนอยู่เลย ถ้างั้นเราก็จะ ขออนุญาตนะครับ โอเค ปิดไว้ ปิดไว้ เพราะเราจะเอาสองตัวนี้กัน นี่ แล้วก็นอน หยิบเตียงมา นอนนอกบ้านนี่แหละ โอเค เรียบร้อย เอาจริงจบแล้ว เอาจริงมันก็จบแล้วเนี่ยเพราะเราเจอแล้วอ่ะ ทำอะไรต่อดี โอเค เราเจอ เฮ้ยมีแค่2ตัวจริงดิ ดีอะ แต่แมวเยอะมากเลยนะ หรือว่าโดนซอมบี้กัดหมด มีแค่ตรงนี้1กับตรงนั้น2โอเคครับไม่เป็นไร2ตัวก็2ตัว ข้างบน ข้างล่างมีปะ ข้างล่างมีบีทรูท แล้วก็ ถ้ำ ปักทอส มีเหล็ก ขูดนะ ช่วงนี้ขาดแคลนเหล็กมาก ต้องการเหล็กเยอะๆนี่ขุดในน้ำ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเจอแป๊บนึงนะแป๊บนึง คิดว่า drop ปะ อยู่ไหน ขอให้ drop ปะ เฮ้ย drop ปะ drop ด้วย drop ปะใช่ปะ โหไม่ใช่อ่ะ เสียดายเฮ้ยมี โหไม่ใช่ ไม่เป็นไร โห อย่าหาทำยิงในน้ำ โอ้อะไรอ่ะหมดแล้วเหรอ ไม่ค่อยมีอะไรแฮะ ตรงนู้นมีอะไรหรือเปล่า โอเค ตรงนี้มีฐาน ขุดแล้วกัน เจอแรกคุณหมดแล้วช่วงนี้ เฮ้ยหรือว่าเรา ทำนั่นเลยดี ฟาร์ม NPC เลยดีปะ เนาะทำฟาร์ม NPC เลยก่อนน่าจะโหเวลาเหลือ เดี๋ยวขอกลับไปเอานั่นก่อน เฮ้ยทำได้ปะ เดี๋ยวขอคิดดูก่อน ได้แหละ เพราะว่า6รางรถไฟใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ถ้างั้นเวลาก็เหลือผมขอทำนั่นเลยดีกว่า ฟาร์ม NPC เลยด้วยกัน เนาะเพราะว่าเวลาเหลือ เดี๋ยวผมขอกลับไปเอาของที่ ก่อนกลับขอขุดก่อนนะครับ โอเค ขุดทาน เอาจริงก็ไม่คิดว่าจะเจอเร็วขนาดนี้นะฟาร์ม NPC อะ หมู่บ้าน NPC อะไรเงี้ย เวลาก็เหลือเยอะด้วย เดี๋ยวผมขุดตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปเอาเหล็กมา แล้วจะทำการลักพาตัว NPC กัน ทำฟาร์มเหล็กดีกว่าคลิปหน้า น่าทำฟาร์มเหล็กได้อยู่ คลิปหน้าทำฟาร์มเหล็ก โอเค น่าจะได้อยู่ มา โอเคฮะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวผมขอกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเอาเหล็กแป๊บเดียว เจอกัน โอเคฮะไหนๆเราก็เจอ ฟาร์ม NPC เร็วแล้วก็จะมาทำการลักพาตัว NPC เลยนะครับ โอเคเลย เราก็จะต้อง เนี่ยเตรียมอุปกรณ์ก่อน เปลี่ยนดินตรงนี้เป็นดินธรรมดา นี่อย่างนี้ เป็นดินธรรมดาก่อน จากนั้นเราก็จะ แบบนะ อย่างนี้ใช่ป่ะ ตรงนี้เป็นประตูแล้วก็ขุดอย่างนี้ แล้วก็จะ วางอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ วางดินอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ โอเค ตอนนี้ NPC น่าจะนอนอยู่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราทุบประตูทิ้งด้วย อย่างนี้ โอเค NPC นอนอยู่ เราก็จะ นอนตาม อย่างนี้นะ นี่ โอเค ได้ละ ง่ายดาย จากนั้นก็จะ ทุบตรงนี้ อย่าพึ่งดีกว่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอาตรงนี้ด้วย ทำเหมือนกันครับ ทุบตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็วางดินเหมือนเดิม แล้วก็ ตรงนี้ วางดินตรงนี้ รถไฟอย่างนี้ อย่างนี้ ดินอย่างนี้ ทุบอย่างนี้ วางรถไฟ ทุบประตู โอเค วางราง นี่นะ มายัง มามะ ออกมา เดี๋ยวก่อนเราต้องบังคับ ดิให้แลกอะไรบ้าง โอ้ไม่คุ้มเลย เดี๋ยวก่อนนะ โอเคได้ละง่ายได้ ต่อไปเราก็จะ ให้มันอยู่ในรางเดียวกันก่อน ผมก็จะทำให้มันอยู่ใน ขบวนเดียวกัน เราก็จะ อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ เนี่ย ให้อยู่ในขบวนเดียวกันก่อน ขบวนนั้นอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ ทุบทุบโอเค จากนั้น โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็จะให้มันมาตรงนี้ เราจะ ไปทางไหนดี ทางนี้น่าใกล้กว่า เอาตก เราก็จะให้มาทางนี้แล้วกัน เราก็ต้องต่อทาง ต่อทาง อย่างนี้อย่างนี้ โอเค ไม่ต้องซิกแซกด้วยเนี่ย แล้วก็ประมาณ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้โอเค เราจะวางราง วางราง วางไป โอเค ได้ วางยาวๆ ก็จะมาเจอตรงนี้ให้เราขุดแล้วเปลี่ยนเป็นดินธรรมดาเธอถ้าเป็นดินเงี้ยเราจะวางรถไฟไม่ได้เอ้าวางได้เฉย เฮ้ยทำไมวางได้อะ โอเคดีอะไม่เป็นไร วางได้ก็วางได้ ไม่ตอนแรกผมนึกว่าจะวางไม่ได้ซะอีก แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค เฮ้ย อ๋อยังไม่มา อันนี้ก็ไปก่อนเลย ไปเดินทางปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็ นี่ เดินทางปลอดภัยนะครับ จากนั้นก็ทุบเก็บคืนมา ทุบคืนทุบคืน โอเค เอ้า นี่ โอเค เสียดายฮะ ต้องทุบคืน มันเปลืองเหล็กไม่ใช่หรอก มีอะไรให้ปล้นวะ นี่ไง ปล้นนี้ด้วย เอานี้ไปด้วย เอามา เรียบร้อย แล้วก็ อาจจะต้องเอาเตียงด้วย มีเตียงปะ เฮ้ย มีกล่องเก็บของ ขนมปัง โอเค เยี่ยม ขโมย ขอบคุณครับ อันนี้ไม่เอาแล้วกัน เดี๋ยวเตียงเราค่อยมาเอาทีหลังนะเอ้ย เอาเตียงไปด้วย เตียงก็จำเป็น ทุบทิ้ง เก็บคืน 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 เอ้ย อย่า ไป ไหลไป จากนั้นเราก็จะต่อรางไปที่ไกลๆ ผมก็เตรียมที่ดินไว้แล้ว ตรงนู้น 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 ข้ามแม่น้ำไป ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า ขอให้ถึงด้วยเถอะ โอเคฮะ น่าจะประมาณนี้ นู่นนะ ฝั่งนู้น ที่เราจะพาไป โอเค เริ่มเลย ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ โอเค อันนี้ก็ไปครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ ไปเซ ไป เอาขึ้นไม่ได้ลืม ต้องช่วยดัน ช่วยดันก่อน โอเค มีต้องช่วยดันหน่อยนึง เพราะว่ามันขึ้นไม่ได้ อย่างนี้ อย่างนี้ไป ไปครับ ไปครับ ไป โอเค แล้วเก็บรางเหมือนเดิม จะมืดแล้วอ่ะ คลิปนี้น่าจะได้แค่นี้มั้ง เฮ้ย ซอมบี้ อ้าว โอ้ นอ อุตส่าห์ โอ้โห เหนื่อยเลยเหนื่อยใจ โหไม่น่าเลยอ่ะ โอ้โห ต้องหาใหม่อ่ะเนี่ย ไม่น่าเลย ไปตายซะ ไปตาย อย่ามา อะไรขึ้นอะไรไม่รู้อย่ามาอย่ามา โอ้โหสาเจอใกล้ๆ เดี๋ยวมันขึ้นสถานะอะไรเนี่ย โอ้ โห อะไรอ่ะ โอ้เสียดาย อีกนิดเดียวเอง มันติดสถานะอะไรเนี่ย แป๊บนะ สถานะ นี่บอกอีก โอ้ต้องหาใหม่แล้วอ่ะ แล้วไกลด้วยนะทีเนี้ยถ้าหาใหม่อ่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ทุกคนครับ โอ้ อุตส่าห์เจอใกล้ๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ส่วน Subscribe ก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ บาย